สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาชมพระกันต่อครับ วันนี้เราจะมาชมพระหลวงพ่อปลั่งนะครับ หลวงพ่อปลั่ง หรือชื่อในฉายาของท่านคือเจ้าคุณวิเชียรโมลีนะครับ หรือหลวงพ่อปลั่งนะครับ นามเดิมท่านชื่อว่าปลั่งนะครับ เจ้าคุณวิเชียรโมลีหรือหลวงพ่อปลั่งเนี่ยครับ ท่านเป็นพระสายยุคอินโดจีนครับ สมัยยุคอินโดจีนเนี่ยท่านมีชื่อเสียงครับเพราะในสมัยสงครามอินโดจีนเนี่ย ท่านได้เสกทรายนะครับเสกทรายเสกแล้วขึ้นไปบนเครื่องบินนะครับหว่านทรายเข้ามาเพื่อ ปกป้องคุ้มครองทหารในที่ไปสงครามอินโดจีนครับ ประวัติท่านนะครับเท่าที่รู้มา ท่านเป็นพระที่ นักพัฒนาครับ แล้วก็เก่งในวิชาครับ ท่านเป็นพระสายอยู่ยงคงกระพันครับในยุคอินโดจีนครับ และเมตตามหานิยมท่านสูงครับ สมัยนั้นท่านมีชื่อเสียงมากครับ วันนี้เราเลยนำรูปหล่อท่านนะครับ เอามาให้เพื่อนๆนะครับ เพื่อนๆได้มาชมนะครับ เรามีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันครับมาศึกมาช่วยกันดูมาศึกษานะครับ เพื่อมาศึกษาเป็นความรู้ครับเพราะบางท่านก็ไม่เคยเห็นนะครับ แต่ท่านก็มีชื่อเสียงมากนะครับ หลวงพ่อปลั่ง โดยเฉพาะเหรียญท่านนี้ครับในจังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยเป็นที่สอหากันมากมายครับ และรูปหล่อองค์นี้ก็เป็นรูปหล่อรุ่นแรกครับรูปหล่อรุ่นแรก โดยหล่อแบบโบราณนะครับเป็นพิมพ์เบ้าประกบ โดยมีช่อชนวนอยู่ใต้ฐานครับ วันนี้เราจะมาดูความเก่านะครับความเก่าของรูปหล่อของท่านนะครับ เพราะท่านเป็นพระนักพัฒนาในจังหวัดกำแพงเพชรครับและได้วิชาอาคมท่านก็ไม่น้อยใครครับ เจ้าคุณวิเชียรโมลีครับ ทุกวันนี้ก็หาชมพระแท้ได้ยากนะครับ พระได้ยากมากครับแล้วก็รูปหล่อท่านนี่ครับก็เป็นหล่อแบบโบราณครับ ฉะนั้นแต่ละองค์นะครับก็อาจจะละไม้ใกล้เคียงกันครับอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้นะครับ แล้วก็ต้องดูบล็อกที่นิยมนะครับพิมพ์ที่นิยมนะองค์นี้ก็เป็นจำนวนหนึ่งในจำนวนนั้นครับ ดูจากเนื้อหาท่านนะครับท่านจะออกดำๆคล้ำๆนิดนึงครับแล้วก็ มีคราบขี้เถ้าดำๆเนี่ยแหละครับเนี่ยออกจะเกิดจากการหล่อแล้วเกิดจากการเผาไหม้ นะครับแล้วก็มีคราบดินขี้เบ้านะครับเนี่ยตามซอกแขนทั้งซ้ายและขวาครับ แต่โดยเฉพาะตรงอาสนะที่ท่านนั่งอยู่นะครับเนี่ยนี่ก็มีรูปดินขี้เบ้าติดอยู่นะครับตามซอกครับ ซอกหูนี่ก็ใช่ครับ และดวงตาท่านนี่ก็นะครับก็มีบางเล็กน้อยครับ เฉพาะท่านที่ไม่เคยเห็นก็เข้ามาชมนะครับหลวงพ่อปัง กำแพงเพชรครับหรือเจ้าคุณวิเชียรโมลี วัดพระบรมธาตุครับจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านดังทางยุคอินโดจีนครับเท่าที่ผมทราบมานะครับ เรามีอะไรแล้วก็มาแบ่งปันกันนะครับมาเขาเรียกอะไรมาแบ่งปันความรู้กันครับ ท่านใดที่มีความรู้ที่แตกต่างจากนี้ก็เม้นเข้ามาก็ได้นะครับ เม้นเข้ามาครับเพราะว่า เราก็ไม่อยากรู้คนเดียวแล้วครับมีอะไรก็แบ่งๆกันไปครับ เรามาดูด้านซ้ายนะครับด้านขวาองค์พระครับมีเบ้าประกบครับนี่ร่องรอยการประกบนะครับ เส้นประกบก็ยังคมๆอยู่เลยนะครับตรงไปหูเนี่ยครับยังคมๆอยู่นะครับ ส่วนตรงแขนนี่ก็ผ่านการแต่งหุ่นขี้ผึ้งมาแล้วครับผ่านการแต่งมาแล้วนะครับ นี่ก็ตะเข็บครับด้านล่างครับยังแต่งยังไม่หมดครับ เรามาดูด้านหลังครับด้านหลังครับแล้วก็ตรงซอกหูเนี่ยมีดินขี้เบ้าติดอยู่นะครับเนี่ย ตรงซอกตรงหูด้านขวาด้านหลังนะครับเนี่ยยังมีดินขี้เบ้าติดอยู่นะครับ เป็นร่องรอยการหล่อโบราณครับ แล้วก็ช่วงแขนนี่ก็ติดครับแล้วก็ตรงอาสนะที่ท่านนั่งนี่ก็มีครับ องค์เนี้ยค่อนข้างจะเป็นในอินโดจีนแล้วนะครับเนี่ยแล้วก็คราบสนิมบนศีรษะท่านนี่บ่งบอกความเก่าบ่งบอกถึงอายุเก่าพระเก่านะครับเพราะว่าพระเก่าๆมากๆเนี่ย นะครับว่าเนื้อทองผสมเนี่ยใกล้จะหมดอายุนี่ก็จะมีทองแดงนะครับหรือว่าเขาเรียกอะไรสนิมเกิดขึ้นนะครับ สนิมเกิดขึ้นเป็นบางจุดนะครับ เรามาดูด้านซ้ายของพระครับด้านซ้ายของพระ ด้านซ้ายของพระ เราจะดูร่องรอยการประกบครับนี่ครับเส้นประกบครับ พิมพ์เป้าประกบนะครับ หลวงพ่อปังจังหวัดกำแพงเพชรครับ ท่านเป็นพระยุคอินโดจีนครับอินโดจีนเนี่ยท่านมีชื่อเสียงมากครับหลวงพ่อปังครับ ผู้คนในจังหวัดกำแพงเพชรให้การเคารพนับถือท่านนะครับหลวงพ่อปัง ผมก็นะครับก็อุตส่าห์ได้มานะครับ ได้มาองค์นึงครับเอามาให้พ่อแม่พี่น้องนะครับหรือเพื่อนๆนะครับได้ชมกันครับ เรามีอะไรแล้วก็มาแบ่งปันกันครับ มีความรู้อะไรก็ มาปรึกษาหารือร่วมกันครับมาดูร่วมกันนะครับ เรามาดูความเก่าของท่านนะครับเนื้อท่านนี่ก็จะเป็นสำริดแล้วนะครับความเก่าครับ ใกล้เป็นสำริดแล้ว มาแบ่งปันความรู้กันครับใครมีอะไรดีๆก็เม้นเข้ามานะครับ เรามาดูใต้ฐานนะครับใต้ฐานครับเพราะว่าใต้ฐานท่านก็เป็นแบบหล่อแบบช่อครับ ช่อใต้ชนวนต่อหล่อช่อนะครับ นี่ครับ นี่เห็นชัดมากเลยครับช่อนะครับ ผ่านการตัดมาแล้วครับเนี่ยช่อใหญ่นะครับช่อใหญ่ครับ ผ่านการตัดมาแล้วครับ องค์นี้ก็สวยนะครับ ทั้งสวยทั้งเก่าครับ แต่ดูด้านหน้าใหม่อีกครั้งครับ พระต้องดูหลายๆรอบและได้หลายๆด้านนะครับ การจะชี้เก๊แท้ได้เนี่ยต้องดูหลายๆด้านครับ ดูด้านใดด้านหนึ่งไม่ครบมันก็ไม่จบแล้วครับ ดูพระเก่านะครับ ก็ต้องดูเนื้อโลหะเป็นหลักครับ เนื้อพระเนื้อเก่านะครับ ดูเนื้อโลหะเป็นหลักครับ ว่าเนื้อนี่เก่าถึงอายุไหม2485นี่ถึงอายุหรือเปล่านะครับ ต้องดูว่าเนื้อเป็นหลักครับ พิมพ์ทรงเป็นส่วนประกอบนะครับเพราะหล่อโบราณเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันทุกองค์แล้วครับ เทแต่ละครั้งแต่ละครั้งทองก็บางทีก็ผสมทองไม่เท่ากันครับ เพราะว่า สมัยโบราณเนี่ยครับกำหนดเนื้อทองไม่ค่อยกำหนดกันแล้วครับ ไม่เหมือนปัจจุบันครับ ปัจจุบันเนี่ยถือพุทธพาณิชย์ครับ ต้องมีสัดส่วนการผสมทองคำหรือว่าทองเหลืองและทองแดงนะครับ ในการผสมหล่อแต่ละครั้งครับ แต่สมัยโบราณนี่นะครับเขาไม่ค่อยได้กำหนดเท่าไหร่แล้วครับ มีอะไรก็ใส่เข้าไปครับ บางองค์ผมเคยเห็นนะครับหล่อโบราณบางองค์นี่ผมเคยเห็นนะครับ บางทีก็ มีทองเป็นจุดๆนะครับ เป็นจุดๆแล้วก็ เงินก็เป็นจุดๆทองแดงก็เป็นจุดๆกันหรือจะเรียกกันอีกครั้งก็คือเนื้อสามกษัตริย์นะครับสามกษัตริย์ก็คือ ทองแดงนาคเงินอะไรพวกนี้นะครับ จะไม่รวมตัวกันครับ จะไปคนละทิศคนละทางกันเลยครับ องค์ที่ออกมาสวยๆนะครับออกมาสวยๆนะครับ บ่งบอกทองทองแดงทองเหลืองนะครับ แยกไปเลยครับ แล้วจะเรียกกันชัดๆว่าเนื้อสามกษัตริย์นั่นแหละครับ คือว่าสัดส่วนไม่เข้ากันครับ ก็เลยแยกไปคนละทิศคนละทางครับ องค์นี้ก็ได้รับความนิยมสูงครับหลวงพ่อปลั่งครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วอย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพราะเรายังมีหลายเกจิอาจารย์ที่ยังจะมาแบ่งปันให้ชมอยู่ครับ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ องค์นี้รู้สึกจะเป็นพระสายเหนียวนะครับเนี่ยสายเหนียวของจังหวัดกำแพงเพชรครับ คนกำแพงเพชรให้ความเคารพนับถือท่านครับ ด้านเมตตามหานิยมท่านก็สูงครับหลวงพ่อปลั่งครับ ถ้าไม่มีอินโดจีนนะครับ นี่ก็อาศัยท่านได้เลยครับถ้าไม่มีชินอะไรอินโดจีนก็อาศัยท่านได้เลยครับ เพราะท่านก็เป็นพระที่ไม่ธรรมดาอีกรูปหนึ่ง เท่าที่ทราบมานะครับเท่าที่ทราบมาประวัติท่านนะครับ ประวัติท่าน ศึกษาเรียนรู้ครับ ดูเนื้อพระให้ได้ครับ ดูเนื้อพระเป็นนี่ก็เล่นพระได้แล้วครับ การสะสมพระเครื่อง การศึกษาพระเครื่องนี่ก็ไม่ได้ยากอย่างที่คิดแล้วครับ ไม่ได้ยากที่คิด ที่ยากคือเราไม่เจอของจริง ไม่เจอพระแท้ครับ แต่เจอพระแท้แล้วก็ไม่ยากแล้วครับ เพียงแต่ว่าอย่าไปสับสนเรื่องพิมพ์ทรงแล้วกันครับเพราะพิมพ์ทรงเนี่ยมันทำกันได้หมดแล้วครับ ที่ทำไม่ได้ก็คือเนื้อโลหะครับ เนื้อโลหะเก่านะครับถ้ามาหล่อใหม่ก็เป็นพระใหม่อยู่วันยังค่ำนะครับเพราะว่าเนื้อมันจะสดใส เหมือนพระใหม่ครับไม่ต่างกันแล้วครับ แต่ใช้ในอายุในการทำเก่าช้าเร็วหน่อยเท่านั้นเร็วหน่อยครับ การเอาเนื้อเก่ามาหล่อใหม่นี่ก็มันก็ค่อนข้างจะเก่าเร็วหน่อยนะครับแต่คราบตะกันคราบอะไรที่ขึ้นมาเนี่ยมันก็ยังไม่เหมือนของเก่าจริงๆครับ การดูเนื้อโลหะเก่าต้องดูพระที่หล่อเก่าจริงๆนะครับไม่ใช่พระหล่อใหม่นะครับ พระหล่อใหม่กว่าจะเก่าได้ก็ใช้เวลานะครับ เนื้อเก่าหล่อใหม่ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะครับกว่าจะเก่านะครับเพราะต้องใช้เวลาครับ แต่พระที่ผ่านการหล่อมาแล้วเป็นเวลายาวนานเนี่ยครับ เขาเก่าอยู่ในตัวเขาอยู่แล้วอายุครับ อายุเป็นตัวกำหนด องค์นี้มีความสวยนะครับองค์นี้สวยครับ สวยสง่านะครับเนื้อหาก็เหมือนพระกริ่งเลยนะครับเนี่ย เหมือนพระกริ่งวัดสุทัศน์เลยครับคล้ายๆครับคล้ายๆครับ เนื้อท่านนะครับคล้ายๆครับ เนื้อหาจัดจ้านครับองค์นี้ ใครที่แวะเข้ามาชมอย่าลืมนะครับกดติดตามไปครับเพราะเรายังมีหลายเกจิอาจารย์นะครับที่ว่า จะเอามาไลฟ์ให้ท่านชมนะครับยังมีอีกหลายเกจิอาจารย์ครับ ยังไม่ได้อัดคลิปนะครับ แล้วช่วงนี้ก็จะทยอยอัดคลิปไปเรื่อยๆครับจนกว่าพระที่สะสมอยู่จะหมดนะครับ แต่อีกนานครับมาดูอีกนานครับเพราะว่าเก็บไปเยอะครับ มีอะไรเราก็มาแบ่งปันกันครับ มาแบ่งปันกันครับ เพราะการที่เรารู้คนเดียวมันก็ไม่ดีครับก็ต้องแบ่งปันให้คนที่เขาไม่รู้นะครับ เอามาให้ชมครับ เพราะเดี๋ยวนี้สื่อเยอะครับ สามารถศึกษาได้หลายช่องทางครับ เดี๋ยวนี้ศึกษานะครับเกี่ยวกับพระเครื่องนี่ได้ง่ายกว่าเมื่อก่อนนะครับเมื่อก่อนนี้โอ้โห การที่ว่าเราจะไปดูพระแท้สักองค์ก็ต้องไล่หาซื้อหนังสือครับ หนังสือบางเล่มก็เทียบพระตัวเองครับ แล้วก็ไม่มั่นใจครับจริงๆว่าแท้จริงหรือเปล่า แต่เดี๋ยวนี้ไม่อย่างนั้นแล้วครับเดี๋ยวนี้มีหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube Google อะไรมีทั้งหมดแล้วครับ TikTok Facebook มีลงพระเยอะครับเดี๋ยวนี้ศึกษาได้ง่ายครับ หลายเกจิอาจารย์ครับ ทำให้เราเนี่ย ได้รู้นะครับได้รู้ได้เรียนรู้ และศึกษาพระเครื่องได้เยอะขึ้นนะครับมุมจะกว้างขึ้นไม่เหมือนเมื่อก่อนเมื่อก่อนมุมแคบครับ ไปไล่ถามคนอื่นเขาก็บางคนก็ดีนะครับบอกความจริงครับบางคนก็ อาจจะชี้ว่าพระแท้เป็นพระเก๊นะครับหรือว่าพระเก๊เป็นพระแท้อะไรเงี้ยครับ จะทำให้เราศึกษาได้ยากเข้า เพราะจริงๆบางครั้งบางคราวเราก็สงสัยพระเราแท้หรือเปล่า ก็หาตำรับตำราไม่ค่อยจะได้ครับ ไปถามผู้รู้ผู้รู้ก็ไม่ค่อยจะได้บอกนะครับ สู้เรามาดูช่องทางอย่างนี้ดีกว่าครับ จะได้เรียนรู้ได้เร็วขึ้นครับ สมัยก่อนยากครับ ผมก็จะเป็นได้กันนานครับเล่นมาเก็บพระเก๊ไว้เป็นกองเลยครับ กว่าจะเป็นได้ครับ ส่วนใหญ่จะเป็นได้ก็ต้องเรียนรู้มาจากพระเก๊แหละครับ ถ้าดูพระเก๊ไม่เป็นก็ไม่รู้พระเก๊เป็นยังไงครับเดี๋ยวก็จะมาวัดความแท้กันไม่ได้อีกนะ ก็ต้องศึกษากันไปครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดแล้วครับ ทุกคนมีสิทธิ์จะเรียนรู้กันได้ครับ ช่องทางการเรียนรู้เยอะครับเดี๋ยวนี้ ไม่ยากอย่างที่คิดนะครับ เพียงแต่ถ้าเราไม่กลัวเรากล้าพอเดี๋ยวก็เป็นครับไม่ยากครับ องค์นี้เมตตาท่านจะเล็กๆหน่อยนะครับเนี่ยเล็กๆหน่อยคล้ายๆเม็ดขี้ตาครับ คล้ายๆนะครับ มีขี้เบ้าเยอะนะครับตรงนี้ทั้งซ้ายทั้งขวาตามซอกแขนนะครับเยอะพอจะเหมาะครับบนอาสนะท่านก็มีครับ ดูการวางนิ้วสิครับสวยนะครับเนี่ยเห็นไหมนิ้วโป้งก็เป็นนิ้วโป้งครับ องค์นี้คมชัดนะครับหล่อได้คมชัดครับ หลวงพ่อปลั่งหรือว่าเจ้าคุณวิเชียรโมลีเนี่ยครับ ท่านเป็นพระเก่งเก่งเรื่องการวิชาอาคมครับ คนจังหวัดกำแพงเพชรนะครับให้การเคารพนับถือท่านมากครับ ผมมีคืนคนหนึ่งก็ได้มานี่นะครับก็มาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะครับหรือนักเรียนสะสมพระเครื่อง ได้มาชมกันครับมีอะไรก็มาแบ่งกันดูครับ เก็บไปที่บ้านก็ไม่มีประโยชน์ครับ ที่บ้านก็นั่งดูคนเดียวครับ เอาละครับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเอาโอกาสหน้าเดี๋ยวผมก็จะได้นำเกจิอาจารย์ต่างๆนะครับเอามาให้ท่านได้รับชมกันต่อนะครับวันนี้ก็ต้องบอกว่า ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ